คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศการ test ความฟิตของขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเรากลับมาฝึกซ้อมครบ 1 เดือนเต็มพอดีแล้วนะครับแหมก็เรียกว่าเป็นสโมสรแรกๆที่กลับมาฝึกซ้อมแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ได้เวลาที่จะมา test ความฟิตกันนะครับว่าหลังจากที่ฝึกซ้อมมา 1 เดือนเต็มๆเนี่ยความฟิตของนักเตะกิเลนผยองของเราแต่ละคนจะอยู่ในเลเวลไหนระดับไหน อันนี้ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครขาดใครหายต้องเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวทางทีมสตาฟโค้ชจะได้ใส่โปรแกรมเข้าไปให้ในคราวถัดไปนะครับก็ถือว่าเป็นการ test เพื่อที่จะเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราแต่ละคนนั่นเองนะครับ แหมก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับว่าการ test ครั้งนี้ใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับมีความฟิตมากที่สุดในสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด วิธีการ test นะครับจิฮุนโค้ชฟิตเนสของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับก็จะวาง mark วางกลวยไว้ 2 จุดอย่างที่เห็นนี่แหละครับแล้วจะมีโปรแกรมที่เปิดผ่านลำโพงนะครับ เพื่อเป็นระยะบอกให้นักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ทราบนะครับว่าคุณจะต้องมี timing จากจุดนี้ไปจุดนี้ เท่าไหร่นะครับโดยจะเป็นสัญญาณเตือนนะครับ แล้วเลเวลของความเร็วของการ test เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะกิเลนผยองเราต้องปรับ speed ปรับความเร็วให้ทันตามโจทย์ที่ test วางเอาไว้ในจุด mark ต่างๆเนี่ยแหละครับ
Of the Yo-Yo intermittent apparatus.
จะออกมาจากลำโพงอย่างที่เห็นนี่แหละครับเสียงของโปรแกรมที่ใช้ในการ test ครั้งนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดนักเตะคนไหนไม่สามารถทำเวลาได้ตามระยะที่จิฮุนได้วางเอาไว้นะครับก็จะโดนใบเหลืองนะครับและถ้าเกิดยังทำรอบที่2ไม่ผ่านอีกเช่นเคยก็จะโดนใบแดงก็จะต้องเลิกการ
9, 1.
test นะครับก็แสดงว่าคุณก็จะได้เลเวลนั้นไป ส่วนถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆก็สามารถเดินออกได้เลยนะครับทางสตาฟโค้ชโค้ชพีนะฮะก็จะวาง
11, 1.
mark ไว้ว่าคุณอยู่ในเลเวลนั้นนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับการ test ครั้งนี้ดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาลองทำเหมือนนักฟุตบอลเนี่ยจะรู้สึกว่ายาก
11, 2.
ยากมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมนอกจากจะวิ่งให้ตรงตามจุดต่างๆตาม timing เวลาแล้วนะครับคุณยังแทบไม่ได้พักเลยล่ะครับและเลเวลมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอีกด้วยล่ะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะปล่อยภาพให้ชมกันเลยนะครับ
12, 2.
คนแบนทศตวรรณศรีปานก็ร่วมเทสด้วยนะครับ
12, 3.
พอไปถึงอีกจุดหนึ่งก็จะมีสัญญาณเตือนนะฮะ ต้องมาให้ถึงกรวยก่อนสัญญาณเตือนจะดังขึ้นนะครับ
13, 1.
เลเวลความเร็วเริ่มเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะครับ
13,
ผู้รักษาประตูก็ต้องมาเทสด้วยเช่นกันนะครับ
2. 13, 4.
ยังอยู่กันครบนะครับสำหรับนักเตะกิเลนผยองของเราในการเทสยังไม่มีใครโดนเตือน
14.
นะฮะ จิฮุนนะครับ
14, 1.
จับตามองอยู่นะครับว่าใครมาจุดมาร์คหลังจากสัญญาณเตือนก็จะโดนเตือนนะครับ จิฮุนบอกว่าให้นักเตะอย่าออกตัวก่อนนะครับ ให้พยายามอยู่ในลาย
14, 2. 14, 3. 14, 4.
สปีดเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
14, 6. 14, 7. 14, 8. 15, 1. 15, 2. 15, 3. 15, 4. 15, 7.
15, 8.
พี่ตาลโดนเตือนไปแล้วนะครับ แล้วก็
16,
ออกจากการ test ไปแล้วคนแรกนะครับ
1.
ก็ผู้รักษาประตูนะครับ ปกติแล้วก็ไม่ได้ซ้อมในเรื่องของการวิ่งมากอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าแปลกใจที่ผู้รักษาประตูจะหลุดออกไปเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ
16, 2.
เจ้านุกจักรีนิ่มนวลก็ออกไปอีกคนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็น้องโอ๊ตก็ออกไปแล้วนะครับ เป็นกลุ่มผู้รักษาประตูนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจแล้วครับ เนื่องจากปกติก็ไม่ได้ซ้อมวิ่งมากเหมือน player เหมือนผู้เล่นอยู่แล้วล่ะครับ
16, 5.
แล้วก็กัปตันโก้นะครับ ออกไปแล้ว น้องเจมส์นะครับ ออกจากการ test ไปก็เริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ
16, 8.
การ test แบบนี้นะครับ ทางสตาฟโค้ชจะได้รู้ว่านักเตะต้องเพิ่มเติมอีกแค่ไหนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เนี่ยซิสโก้ก็ออกจากการ test แล้วด้วยเช่นกัน ก็เริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
17, 2.
เริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วย
17, 3.
ฮาร์ฟโดนเตือนนะครับ มันโดนอีกครั้งหนึ่งก็จะหลุดออกจากการ test
17, 5. 17, 6.
นิวเพียดลแล้วก็น้องโจ้ผู้รักษาประตูนะครับ ก็โดนเตือนครับ น้องยิ้มนะครับ โดนเตือนแต่ว่า <laughs> วิ่งต่อไม่ไหวก็ออกมาดีกว่าครับ
17, 7.
save ร่างกายไว้ดีกว่า ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ต้องออกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยคนแล้วล่ะครับ
17, 8.
เท่าที่เห็นก็มีสนุปกลาน มีสุพรรณทองสง มีสุพนันนะครับ อาโอยาม่า เคลตันซินวานะครับ
18, 1.
เหลืออยู่ 5 คนนะครับ
18-2.
เกมสนุกกลารสุพรรณทองส่งนะครับ ที่เห็นอยู่ในเฟรม เคลตันออกจากการ test ไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้เหลืออยู่
18-3.
4 คนนะครับอาโอยาม่าเซฟสุพนันนะครับ สุพรรณทองสงแล้วก็เกมสนุกการครับ
18-4.
เอาโอนี่แม่งวิ่งได้ทั้งวันอ่ะกูดูแล้ว เนี่ยคู่นี้แหละเนี่ย
<laughs> มีให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
18-5.
อาโอยาม่านะครับเซนเตอร์กับสุพรรณทองสง2เซนเตอร์นะครับยังยืนอยู่4คนสุดท้ายแล้วครับ
18-6. 18-7.
เซฟสุพนันไม่ไหวแล้วล่ะครับเหลืออยู่3คนครับ <laughs> เชนสุพรรณก็ไม่ไหวเลยเช่นกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2คนครับนาโอกิโอยาม่ากับสนุการถิ่นจอมครับ
18-8.
test กันอยู่2คน2คนสุดท้ายนะครับสำหรับการ test พี่ตาลให้กำลังใจโอยาม่านะครับ
19. 19-1.
แต่ก็น่าชื่นชมอาโอยาม่านะครับอายุมากกว่าสนุการถิ่นจอมค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ด้วยแต่ว่าเป็นคนที่ฟิต2คนสุดท้ายของสโมสร SCG Muangthong United นะครับฟิตมากที่สุดนะครับ
19-2.
ปกติเซนเตอร์แม่งน่าจะทน
<laughs> อาโอยาม่าไม่ไหวแล้วล่ะครับโอ้โหสรุปว่าคนที่ฟิตที่สุดของสโมสรของเราก็เป็นเกมสนุกการถิ่นจอมแล้วครับ อย่าง test ต่อนะครับ
18-3.
แต่ speed ก็เริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยค่อนข้างล้านะครับ นี่เมืองทองทีวีของเราตัดต่อลงมาให้สั้นลงนะครับจริงๆนานกว่านี้มากๆนะ <laughs> แล้วสนุกการก็ไม่ไหวแล้วล่ะครับแต่ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับสำหรับการ test คนที่มีความฟิตมากที่สุดของสโมสร SCG Muangthong United นั่นเองนะครับ